ปฏิจจสมุปบาทสายดับ อย่างที่อาจารย์ท่องไป ให้ฟังในตอนต้นว่ามันเป็นเหตุของการเกิดขึ้น แล้วก็เหตุของการดับไป สายเกิดสายดับ เป็นหลักของปฏิจจสมุปบาท ทีนี้สายเกิดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเนี่ย อาจารย์ก็อธิบายไปแล้วให้เราเข้าใจคร่าวๆในหลักการปฏิบัติ ว่าปฏิบัติเนี่ยให้ไปตามดูตามรู้ตามเห็นมันอย่างนั้น ถ้าเราไม่ตามดูรู้เห็นมันอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะดับไม่ได้ ทีนี้เราต้องเห็นว่าการเกิดของมันเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ทีนี้เวลาดับเราก็ต้องเห็นว่ามันดับไปยังไง พระพุทธเจ้าบอกว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นธรรมอันเกิดแต่เหตุ เวลาดับไปก็ดับไปเพราะเหตุเช่นเดียวกัน มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆ ไม่มีอะไรดับลอยๆ เกิดขึ้นก็ต้องมีเหตุในการเกิด ดับไปก็ต้องมีเหตุในการดับ เพราะฉะนั้นการเกิดการดับทุกอย่างมีเหตุเสมอ ดับก็เพราะเหตุ เกิดก็เพราะเหตุ เป็นเหตุเป็นปัจจัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ดังนั้นเนี่ยให้เราพยายามตามดูตามรู้ตามเห็น ไปตามหลัก การเกิดเนี่ย เหตุเกิดเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทสายเกิด การดับก็ปฏิจจสมุปบาทสายดับเรียกว่านิโรธ เกิดคือสมุทัย ดับคือนิโรธ เรารู้จักทุกทุกคนแล้ว นี่มันเข้าหลักอริยสัจสี่ อริยสัจสี่คือทุกข์อาจารย์ไม่อธิบายเยอะละ เพราะเมื่อวานก็อธิบายเรื่องทุกข์ไปเยอะแล้ว วันนี้ก็อธิบายเกิดและดับ เกิดพูดไปแล้ว ดับเกิดยังไง ดับอย่างนั้น พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเพราะมีความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือ แห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารทั้งหลาย มีความดับแห่งสังขาร มันก็ดับลง เพราะว่าถ้าเราเอาอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นต้นเหตุดับไป ทุกอย่างก็จะดับไปหมด ไม่มีเหลือ มันจะตั้งอยู่ไม่ได้พูดง่ายๆ สมมุติอย่างอุปมาอุปไมย ถ้าเราจะดับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ลง เราต้องการดับ การดับนั้นเนี่ย เราจะต้องดับให้สนิทไม่มีเหลือ ทีนี้หลักเกณฑ์ของการดับเนี่ย พระพุทธเจ้าไล่ลำดับการดับ สมมติว่าเหตุมันเกิดว่าตาเราไปกระทบรูป เมื่อตากระทบรูปเสร็จปุ๊บเนี่ย เราอธิบายไปแล้วว่ามันเกิดใช่ไหม เกิดปรากฏ มันวิ่งเข้าหามโนคือใจ กระทบกับอารมณ์เรียกว่าวิญญาณ ผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจในความเพลินเรียกว่าจิต ดังนั้นจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างสามคำนี้เรียกเหมือนกันหมด แค่ต่างชื่อ แต่มันแค่ละคนละจังหวะ แต่เป็นผู้รู้แจ้งในอารมณ์ วิญญาณเนี่ยรู้ รู้แจ้ง จิตเนี่ยรู้แล้ว แล้วผูกติดด้วย เรียกว่าจิต เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยมันจะผูกติดกับอารมณ์เสมอ เพราะฉะนั้นอารมณ์ของการผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจในความเพลินเนี่ย มันจึงนำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยถ้าไปด้วยความเพลิน เพราะฉะนั้นการผูกติดจิตกับอารมณ์ด้วยอำนาจความเพลินเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าให้ละทิ้งอันนี้เสีย อย่าให้มันไปผูกจิตติดกับอารมณ์ แค่รู้แล้วก็ละ แค่รู้แล้วก็ละแค่นั้น ทีนี้เราต้องทำให้มันจางคลาย ดับไป ตัวต่อไปถึงจะดับตามๆกันไปได้ สมมติว่าตาเราไปมองเห็น เมื่อมองเห็นปุ๊บผัสสะกระทบทำให้เกิดเวทนา ตาคือผัสสะไปกระทบ เมื่อกระทบเสร็จปุ๊บ เวทนาจึงเกิดขึ้น เวทนาเนี่ยมันมีองค์ประกอบของการเกิดขึ้นอยู่สามองค์ประกอบ อารมณ์ความสุข ความทุกข์ ความไม่สุขไม่ทุกข์ที่จะเกิดเวทนาเนี่ยนะ ผัสสะเมื่อกระทบแล้วเนี่ยจะมีสามองค์ประกอบ ไม่ใช่เวทนาสามองค์ประกอบ ผัสสะมีสามองค์ประกอบ ตากระทบรูป บวกจักขุวิญญาณ จักขุวิญญาณคือวิญญาณทางตา ตากระทบมองเห็นทั้งหมดในที่นี้ แล้วบวกกับวิญญาณทางตาเข้าไปรู้แจ้ง ในอารมณ์นั้น นี่เรียกว่าผัสสะจึงทำให้เกิดเวทนาได้ มันต้องบวกอารมณ์เข้าไปด้วย บวกวิญญาณเข้าไปด้วย จึงจะเกิดอารมณ์ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเนี่ยกำลังรู้อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่เนี่ย ในขณะนั้นเนี่ยเราจะโฟกัสแค่จุดจุดเดียว เพราะฉะนั้นจุดนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการโฟกัสในจุดที่เรียกว่าความเพลินก็ได้ คือนันทิ มันไปผูกติดอยู่ แต่ขาดสติสัมปชัญญะในการรู้มัน ในขณะนั้นเราไม่มีสติตั้งมั่น ไม่มีกำลังของสติเพียงพอในการเข้าไปตามดูตามรู้ตามเห็นมัน ไอ้ตัวที่ไม่รู้ไม่เห็นแบบนี้เรียกว่าความเพลิน มันไม่ชัด มันไม่เห็น มันตามดูการเกิดการดับไม่ชัดไม่ทัน นี่เรียกว่าความเพลิน ดังนั้นเวลาที่เราเอาตาไปกระทบรูปปุ๊บเนี่ย อะไรมันดับ มันจะดับตามเหตุ เช่น เราสร้างเหตุปัจจัยในการดับ เช่นตาไปกระทบรูป แล้วมันเกิดผัสสะไปให้เกิดเวทนาอารมณ์มันเกิดอยากขึ้นมาแล้ว มันอยากได้อยากมีอยากเป็นในไอ้พวงมาลัยเหมือนเดิม อยากได้อีกแล้ว ตอนแรกมันอยากได้ใช่ไหม ความอยากเกิดปรากฏ มันจะมีตัณหาอุปทานใช่ไหม ตัณหาคือความอยากอุปทานความยึด พอเวลามันไปเห็นพวงมาลัย ความอยากมันเกิด ตัณหา มันอยากได้แล้ว เมื่อมันอยากได้ เราทำยังไง พระพุทธเจ้าบอกว่า เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือ แห่งตัณหานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งอุปทาน ตัดความอยากทิ้งซะ อย่าไปอยากมัน ถ้าเราอยาก เดี๋ยวมันก็จะไปเอามา ถ้าไม่อยากมันจะวางไว้เฉยๆ อยู่ในที่ของมันที่ควรแก่การอยู่ ไม่มีความเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้ว่าเป็นของเรา เพราะฉะนั้นการจะยึดได้ต้องมีความอยากเป็นต้นเหตุ ไม่อยากไม่ยึด ไม่อยากมีบ้าน มีบ้านไม่ได้ ไม่อยากมีรถ มีรถไม่ได้ ไม่อยากมีสามีภรรยาบุตรธิดาญาติสาโลหิตก็มีไม่ได้ มันมีไม่ได้เพราะมันไม่มีอะไร ตัณหาคือความอยาก ถ้าเราตัดความอยากออกได้ ความยึดก็จะจางคลายดับไปโดยไม่เหลือ เพราะตัณหาดับเอ่อตัณหาดับความอยากอุปทานก็ดับตาม อุปทานความยึดมั่นถือมั่นดับภพก็ดับตามภพคือความนึกคิดติดตึกเข้าไปมีเจตนาในการร่วมรักก็ดับไปตามด้วยเมื่อภพดับชาติก็ต้องดับเมื่อชาติดับชรามรณะความแก่ความตายความพลัดพรากผิดหวังจากของเป็นที่รักทั้งหมดก็ดับลงไปด้วย ที่มันตัดที่หัวเวลามันขาดมันขาดสะบั้นลงออกหมดอ่ะ ตัดตัวหนึ่งสายปฏิจจสมุปบาททั้งหมดขาดออกจากกันหมดต่อไม่ติดต่อไม่ได้ สมมติเหมือนสายเชือกห้อยลงมาพวงมาลัยนี่ก็ได้ ถ้าอาจารย์ตัดข้อนี้ข้อเดียวที่เหลือขาดหมดไหม ขาดหมดเลย พวงมาลัยดอกไม้ที่คล้องกันอยู่หลุดออกหมดไหม หลุดออกหมดเลยเพราะอะไรมันตัดทีเดียว มันตัดขาดจากกันดังนั้นสายปฏิจจสมุปบาทพระองค์เนี่ยให้เราตัดที่ข้อที่ถูกต้องก็คือ ความอยาก ถ้าตัดตัณหาตัวเดียวที่เหลือจบหมดเพราะต้นเหตุมันคือตัณหา เราเนี่ยมีอวิชชาคือความไม่รู้แจ้งเห็นจริงในหลักอริยสัจสี่ ไม่รู้ในหลักอริยสัจอวิชชาเป็นเครื่องกั้นและเราเนี่ยมีตัณหาคือความอยากเป็นเครื่องผูกรั้งเราไว้ ทำให้เราเนี่ยผูกติดในระบบสังสารวัฏตลอดยาวนานเกิดตายเกิดตาย เกิดแก่เจ็บตายเจ็บป่วยได้ไข้ทุรนทุรายร้องไห้น้ำตาไหลจะเป็นจะตายอยู่ในชีวิตประจำวันเราเป็นประจำทุกวันไม่เคยหยุดเลย เนี่ย มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายไม่ได้เพราะตัณหาความอยาก ตัณหาเนี่ยไอ้ความอยากเนี่ยมันเรียกว่าสังโยชน์ สังโยชน์กับตัณหาคือเรื่องเดียวกันเป็นความอยากทางก้อน เพราะตัณหาคือก้อนใหญ่ ไอ้ตัวสังโยชน์เนี่ยเป็นเครื่องร้อยรัดให้พวกเราเนี่ยผูกติดกับอารมณ์ผูกติดกับระบบของสังสารวัฏ แต่หน้าที่เราคือ การปฏิบัติภาวนาทุกอย่างเนี่ยเพื่อตัดสายสัมพันธ์หรือเยื่อใยของความอยากให้ขาดสะบั้นออกจากกัน เรารู้แล้วว่าถ้าเราเข้าใจปฏิจจสมุปบาทสายเกิด เราย่อมเข้าใจปฏิจจสมุปบาทสายดับเพราะเกิดตรงไหนดับตรงนั้น การเป็นหนี้ย่อมเป็นความทุกข์อย่างยิ่งในโลก ถ้าเราไม่เป็นหนี้ จบไหม จบมันไม่ต้องทุกข์ แล้วเมื่อเป็นหนี้แล้วเราจะตัดหนี้ยังไงใช้ให้หมด ยุติการเป็นหนี้ไม่ก่อหนี้เพิ่มจบไหม จบเมื่อหนี้หมดจ่ายหมดแล้วจบแล้วต้องใช้ต่อไปไหมไม่ต้องใช้ขาดยังจากการเป็นหนี้ขาดแล้วจากการเป็นหนี้นั่นแหละเรียกว่าตัดที่ต้นเหตุตัดให้ขาดสายปฏิจจสมุปบาทความทุกข์จะเกิดขึ้น เพราะเหตุแห่งการเป็นหนี้ย่อมเกิดขึ้นได้ไม่มีอีกแล้ว เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นอีกเพราะอะไรมันขาดสะบั้นออกจากกันเพราะเราตัดที่ต้นเหตุ เหตุแห่งความทุกข์ เพราะฉะนั้นสมุทัยเกิดตรงไหนนิโรธก็ดับตรงนั้นแหละเวลามันเกิดมายังไงเวลาดับมันก็ดับที่ตรงนั้นเหมือนกันเกิดดับเป็นของธรรมดาตามธรรมดาธรรมชาติของโลกที่มันจะเกิดจะดับตามเหตุ ทีนี้การจะดับมันต้องดับอะไรล่ะทีเนี้ย ไอ้ตัณหามันก้อนใหญ่ก้อนกว้าง พระพุทธเจ้าบอกว่าสังโยชน์เนี่ยคือเครื่องร้อยรัดสัตว์พวกเราทั้งหลายที่เรียกว่าสัตว์ ให้ติดอยู่ในระบบสังสารวัฏอันยาวนานนี้ เมื่อกี้เรารู้แล้วนะว่าตัดดับเนี่ยให้ตัดที่ตัณหา แล้วทีนี้เวลาตัดที่ตัณหาต้องตัดอะไร สังโยชน์สิบข้อ แบ่งออกเป็นเบื้องสูงห้าข้อเบื้องต่ำอีกห้าข้อ เบื้องต่ำเนี่ยเรียกว่าโอรัมภคิยสังโยชน์ เบื้องสูงเรียกว่าอุทธัมภคิยสังโยชน์ เบื้องต่ำโอรัมภคิยสังโยชน์เป็นยังไง เป็นภูมิธรรมที่อริยบุคคลสามประเภทแรกเนี่ย ต้องตัดให้ได้ เราปฏิบัติเพื่อความถึงพร้อมในความเป็นอริยบุคคลนะ คือพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีแล้วก็พระอรหันต์ เราเนี่ยปฏิบัติเพื่อการได้ความเป็นอริยบุคคลรู้แจ้งรู้พร้อมในสี่อริยบุคคลนี้ ถ้าเราไม่มีเราไม่เข้าใจในหลักเกณฑ์ของอริยบุคคล เราเนี่ยจะไม่สามารถเข้าถึงการ พ้นจากความทุกข์ได้ ดังนั้นเราต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนว่า ความพ้นทุกข์ได้เนี่ยมันต้องพ้นทุกข์ไปตามลำดับ ไล่ไปทีละประเด็นไล่ไปทีละอาการไล่ไปทีละอย่าง มันถึงจะสามารถเดินสู่ความพ้นทุกข์จริงๆได้ดังนั้นเนี่ยไอตัวเหตุปัจจัยตัวนี้เนี่ย เราต้องเข้าใจสังโยชน์ สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำตัวแรกเนี่ย คือเบื้องต่ำโอรัมภคิยสังโยชน์ให้เราละอะไร หนึ่งสักยทิฏฐิ สองวิจิกิจฉาสามศีลปตปามาส สี่กามรา กามรา กามราคะห้าปฏิฆะ ให้ตัว ห้าตัวเนี้ยเราต้องละต้องดับมันลงให้ได้ สามอย่างแรกเนี่ย โสดาบันสกทาคามีละได้ อีกสองข้อเพิ่มมา อนาคามีละได้ นี่เบื้องต่ำละได้สามอริยบุคคล สักยทิฏฐิคืออะไรเห็นว่า กายนี้หรือชีวิตนี้เนี่ยหรือทุกอย่างในโลกใบนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นของเราเลยเราต้องเห็นให้ได้ว่าไม่มีอะไรเป็นตัวตนของเรากายนี้ขันธ์ห้านี้ไม่ใช่เรานะ เราแค่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยตั้งอยู่ตามเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไปตามเหตุปัจจัย รู้แล้วโสดาบันสักยทิฏฐิเริ่มรู้เริ่มเห็นว่าไม่มีอะไรเป็นของเราแต่ยังละไม่ได้ ยังยึดอยู่ยังพอใจอยู่ยังสยบมัวเมาอยู่ ยังต้องทำต่อไปเพื่อให้เห็นว่าไม่มีอะไรเนี่ยที่เป็นของเราจริงๆมันยึดมั่นถือมั่นไม่ได้แต่โสดาบันเนี่ยโสดาปัตติมรรคที่ละสังโยชน์เบื้องต่ำได้เนี่ยข้อแรกเนี่ยสักยทิฏฐิเนี่ยเขาพยายามจะละแต่ยังถอนไม่หมดแค่รู้เฉยๆรู้ รู้แต่ยัง ถอนไม่ได้ยังละไม่ได้ยังติดอุปทานตัวนี้อยู่แต่รู้ละ เข้าใจละเห็นละแต่ขอผูกติดกับเรื่องนี้ไว้ก่อนยังหวงแหนอยู่บ้าง แต่ทุกน้อยลงละทุกน้อยเพราะอะไรเพราะเข้าใจแล้วว่าไม่ใช่ของเรา ทำใจแล้วยอมรับแล้วว่าไอ้กายนี้ขันธ์ห้านี้ไม่ใช่เรานะสีวิวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในการปฏิบัติธรรมของตน มันมีความลังเลอะ ลังเลว่า ไอ้ที่เรา ได้ยินได้ฟังตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามาเนี่ย เรายัง เรายังแน่ใจได้ไหมว่าอันเนี้ยถูกทางถูกต้อง ยังมีความหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัย ไอ้ข้อสองเนี่ยตัดขาดจากกันไม่สงสัยในพระรัตนตรัยอีกเลย ไม่สงสัยในพระพุทธไม่สงสัยในพระธรรมไม่สงสัยในพระสงฆ์อย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหว นี่ มันเริ่มไม่หวั่นไหวแล้วแต่อาจจะมีเป๋ๆเล็กน้อยแต่ไม่สงสัยแล้ว ไม่สงสัยชัดเจนสามคือศีลปตะปรามาส อันนี้เนี่ยอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวไม่แปรปรวนไม่เปลี่ยนแปลงไม่ปฏิเสธพระองค์บอกให้ตกหลุมตกหลุมตามพระองค์พระองค์สอนอะไรทำตามสิ่งนั้นไม่หวั่นไหวไม่แปรปรวนเปลี่ยนแปลง ศีลปตะปรามาสคืออย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในรัตนตรัย เมื่ออย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยย่อมเป็นไปเพื่อการมีศีลเป็นปกติคือบริบูรณ์ ศีลห้าบริบูรณ์ บริบูรณ์ขนาดไหนไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นศีลห้าที่พระอริยเจ้าเนี่ยพึงพอใจอย่างยิ่งสามข้อโสดาบันกับสกทาคามีละได้ ถ้าพวกเราทุกคนสามารถละสามข้อนี้ได้เราจะได้ความเป็นอริยบุคคลขั้นโสดาบันโสดาบัน และบวกถ้าเราละได้บวกกับราคะ โทสะโมหะเบาบางลงกว่าเดิม เป็นอนาคามี ก็หมายความว่าโสดาบันราคะโทสะโมหะโสดาบันยังมีไหม ยังมี แต่ไม่มีรุนแรงขนาดจะนำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ความโกรธของโสดาบันจะไม่เป็นไปเพื่อการตกทุกขติวินิบาตสัตว์นรก แต่จะเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์เท่านั้น เพราะโสดาบันเนี่ยเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติ ไม่เกินเจ็ดชาติบรรลุธรรม บางอันที่อินทรีย์อ่อนสุดเจ็ดชาติ เกิดระหว่างมนุษย์กับเทวดาเท่านั้นไม่ไปทุกขติต่อไป สอง โสดาบันขั้น อันแรกเรียกว่าสัตตกตุปรมะอันที่สองโกลังโกละ เกิดสองครั้งบ้าง สามครั้งบ้างแล้วแต่เหตุปัจจัยของโสดาบันรูปนั้นโกลังโกละ แต่สองสามครั้งนั้นจะเกิดแค่มนุษย์อย่างเดียวเท่านั้น จะเป็นมนุษย์อย่างเดียวตายจากมนุษย์ก็เกิดเป็นมนุษย์ตายจากมนุษย์อีกก็เกิดเป็นมนุษย์อีก ตัวที่สามเรียกว่าเอกพีชีคราวเดียว จะเกิดอีกแค่ครั้งเดียวและเป็นมนุษย์เท่านั้นตายจากภพนี้เกิดเลยเป็นมนุษย์แล้วเป็นโสดาบันในภพนั้นจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ในภพนั้นและปรินิพพาน นี่โสดาบันเอกพีชี เพราะฉะนั้นเราก็ลองเลือกเอาว่าเราเหมาะสมกับโสดาบันระดับไหน เลือกเอา อยากได้แบบไหนเจ็ดสาม หนึ่ง ได้หมด แล้วแต่เราแล้วแต่อินทรีย์บารมีแล้วแก่ลงมือการปฏิบัติได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะเลือกได้ แต่จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอีกเรื่อง ทำได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งแต่เราสามารถจิ้มได้เลยนะเลือกได้ เออ แต่ไม่มีกุญแจกับไขไม่ออก ประเด็นเพราะฉะนั้นหนทางเดียวคือการเจริญอริยมรรคเพื่อไขประตูเข้าสู่ความเป็นอริยบุคคล สกทาคามีสังโยชน์สามข้อเหมือนกันแต่ราคะโทสะโมหะของสกทาคามีเบาบางมากแทบจะไม่เหลือเลยบางเฉียบเลย พอเวลาก้าวเข้าสู่ความเป็นอนาคามี เริ่มสังโยชน์ละได้อีกสองข้อ ปฏิฆะ ก็คือโทสะนั่นแหละ กับ กามรา กามราคะ กามราคะคือความพอใจในกามทุกเรื่องทุกอย่างทุกประการกับโทสะหรือปฏิฆะคือความหงุดหงิดลุ่มง่านรำคาญอนาคามีละได้ทั้งหมด ไม่โกรธใครแล้วไม่เกลียดไม่อาฆาตพยาบาทมาดร้ายใครแล้วไม่หงุดหงิดงุนง่านกับใครและอนาคามีปัดทิ้งออกหมดเลยเพราะดับได้แล้วและอารมณ์ของความอยากได้อยากมีอยากเป็นอารมณ์ของความเสพกาม การหลับการนอนการมีสามีภรรยาการลิ้มรสอะไรก็แล้วแต่ลิ้มรสไปตามเหตุตามปัจจัยไม่ยึดติดยินดีกับของที่ความอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่มีตัดออกหมด ความอยากได้ใคร่มีในสิ่งเหล่านั้นด้วยความใคร่ด้วยตัณหาคือความอยาก อยากได้อยากมีอยากเป็นอย่างเงี้ยอนาคามีตัดเรื่องพวกนี้ออกได้หมดเลยใช้ไปตามอัตภาพใช้ไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่ได้ไปยึดโยงในความอยากได้อยากมีอยากเป็นใครจะด่าทอต่อว่าอะไร เขาก็สามารถวางอกุศลตัวนั้นลงได้ไม่มีความโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทคับแค้นใจต่อใคร นี่ ละได้อีกสองข้อรวมกันเป็นห้าเรียกว่าสังโยชน์เบื้องต่ำเมื่ออาริยบุคคลละสังโยชน์เบื้องต่ำได้พวกเนี้ยทั้งก้อนเรียกว่า เสขบุคคล เสขบุคคลคืออะไรบุคคลที่ยังต้องทำความเพียรเผากิเลสของตนเองต่อไปยังไม่จบกิจ แต่เป็นผู้เที่ยงแท้ถาวรต่อมรรคผลนิพพานหมดแล้วสกทาคามีก็เกิดครั้งเดียวนะ เกิดครั้งเดียวแล้วปรินิพพานเหมือนกันอนาคามีก็เกิดครั้งเดียวแล้วปรินิพพานเหมือนกัน แต่อนาคามีเนี่ยเขาพิเศษหน่อยเขาจะไปเกิดในสวรรค์ชั้นสุทธวาส อนาคามี เกิดแล้วปรินิพพานที่นั่นเลยจะไม่หวนกลับไปที่ไหนอีกรอปรินิพพานในที่นั่น